DeFi นั้นมันเป็นโอกาสที่ดีมากครับ แต่เวลาจะใช้งานอะไรสักอย่างเนี่ย บางครั้งมันวุ่นวายมากเลย และทำให้หลายๆคนเนี่ยกลัวที่จะใช้งานมันถูกต้องไหมฮะ วันนี้ Killswitch เนี่ยเขาจะมาทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นอีกเท่าตัวเลยนะฮะ และแต่ละอย่างนั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับ เดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนมารู้จักกับแพลตฟอร์ม Killswitch นะครับฟีเจอร์มีอะไรบ้าง แล้วมันจะมาอำนวยความสะดวกให้หลายๆ คนนั้นเข้าถึงโลก DeFi ได้มากขึ้นยังไงนะฮะ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โดย Killswitch เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์ม Smart Yield Farming Aggregator นะครับถ้าให้พูดง่ายๆเนี่ยมันก็คือ DeFi Hub ตัวหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถนำผลประกอบการของคุณหรือการลงทุนของคุณเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าขึ้น โดยที่จะมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมากมายนั่นเองนะครับ แล้วถ้าให้โบพูดง่ายๆเนี่ยการเข้าถึงโลก DeFi นั้นมันมีbarrier เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าการใช้งานนั้นมันยุ่งยากนะฮะ แค่ MetaMask เนี่ยบางคนก็หัวระเบิดแล้วนะครับ โบรู้นะฮะ แต่ทุกอย่างมันต้องมีจุดเริ่มต้นนะครับ และทุกอย่างมันต้องมีการเรียนรู้นั่นเองนะครับ แต่ Killswitch เนี่ยก็มองเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ทุกคนนะที่เขาจะมาศึกษาอะไรแบบนี้ได้ หรือจะมีเวลาขนาดนั้น หรือจะมีคนที่รู้อยู่แล้ว แต่ก็ยังทำผิดพลาดอยู่เสมอนะครับ วันนี้ Killswitch มีฟีเจอร์ต่างๆ ที่จะมาแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้ทุกๆ คนเองนะครับ เพราะปัญหาตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดให้โบพูดเลยสั้นๆ ง่าย ๆนะครับ การฝาก liquidity เนี่ยหรือการที่คุณจะนำเงินของคุณเนี่ยไปยัดอยู่หรือว่าทำการฝากเข้าธนาคารเนี่ยมันยุ่งยากมากเลยนะครับสำหรับในโลก DeFi เนี่ยแค่คุณจะเอาเงินฝากเข้าแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็ทำหลายขั้นตอนแล้วครับ เช่นการฝาก liquidity เองเนี่ยถ้าให้โบยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ คู่เหรียญ USDT กับ BUSD นะครับ ได้ผลตอบแทนต่อปีปีละ 6.25%ไม่ต้องไปดูไอ้30%ก่อนนะครับ คุณแบบเอ้ยเนี่ยอยากจะเอาตังค์สัก 500,000 บาทเข้ามาฝากตรงนี้ให้เราได้ตังค์รายปี ปีละประมาณ 30,000 กว่าบาท พอคุณมีความคิดเริ่มต้นอย่างนี้แล้ว สิ่งที่คุณต้องเตรียมเนี่ยไม่ใช่แค่เหรียญ USDT แล้วเงิน 500,000 บาทเนี่ยคุณต้องแบ่งเป็น 2 ก้อน 250,000 บาทเป็น USDT อีก 250,000 บาทเป็น BUSD นะครับ แล้วคุณก็จำเป็นที่จะต้องเนี่ยเอาเหรียญตัวนั้นเนี่ยไปฝากใน Pancake Swap นะครับ เพราะเขาบอกว่าแพลตฟอร์ม Pancake Swap นั่นเองอ่ะแป๊บนึงนะอ่ะคุณก็กดตรงนี้ไปปุ๊บ พอคุณกดเสร็จเนี่ยเขาก็จะพาคุณมาหน้าเว็บไซต์ของ Pancake Swap คุณก็จำเป็นที่ต้องเอาเงินทั้งหมด 500,000 กว่าบาทของคุณเนี่ยยัดลงไปใน liquidity pool ของ Pancake Swap นั่นเองนะครับ หลังจากที่คุณฝาก liquidity เข้าไปแล้วเนี่ย คุณก็จะได้เหรียญ LP มา ซึ่งเหรียญ LP นั้นน่ะมันก็คือหลักฐานการวาง liquidity เข้าไปในแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ พอคุณได้หลักฐานนั้นมา ซึ่งเป็นเหรียญ LP เนี่ย คุณก็ต้องเอาเหรียญ LP มา stake ตรงนี้ deposit เข้าไปในระบบนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ ถ้าเกิดว่าแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ auto compound ให้อีก คุณก็ต้อง Repeat process พวกนั้นใหม่หมดเลย ซึ่งโอ้โห ยุ่งยากมากเลยอะเอาจริงๆ ยุ่งยากมากเลยใช่ไหมครับ โอเค อันนี้คือโบแค่เกริ่นนำนิดหน่อยนะครับว่า process มันวุ่นวายใช่ไหมฮะ ใครที่แบบอายุเยอะหน่อยหรือว่าไม่ค่อยเก่งเรื่อง tech หน่อยเนี่ย ปิดคอมไปละโบรู้ครับ ปิดคอมไปแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟีเจอร์แรกของเจ้า Killswitch เลยก็คือเจ้า features one click stake นั่นเองนะครับ ความหมายก็อย่างที่เราทราบเลยครับไอสิ่งที่โบพูดมาก่อนหน้านี้เนี่ยไอที่เราต้องแบ่งเงินเป็น 2 ก้อน ต้องเอาเงินนั้นไปฝาก LP ต้องเอาเหรียญ LP มายัด stake ลงไปเนี่ย คุณไม่ต้องทำทุกอย่างเลย คุณคลิกเดียวจบเลยครับ เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้า Auto Compound V1 นะครับ Auto Compound เนี่ยความหมายก็คือการทบต้นดอกเบี้ยให้คุณนั่นเองนะครับ หรือว่าทบต้นผลตอบแทนให้คุณ โดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งทำเอง หรือว่า repeat process ใหม่ทุกอย่างนั่นเองนะครับ แล้วทั้ง 2 process เนี่ยมันไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโบจะทำให้ดูแล้วก็อธิบายให้ทุกคนฟังเลยนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถดูแล้วทำตามได้เลยนะครับ สมมุติว่าคุณเพิ่งเข้ามาในเว็บไซต์ Killswitch นะครับ แล้วคุณก็มากดตรงฟาร์ม V2 นี้เนี่ย Killswitch เขาก็จะสามารถตรวจสอบได้เลยว่าคุณยังไม่ได้เชื่อมต่อ wallet กับเว็บไซต์ของเขานั่นเองนะครับ และเขาก็จะมี how to start หรือว่าคู่มือวิธีการใช้งานแพลตฟอร์ม Killswitch นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ไกด์ตัวนี้เนี่ยจริงๆ มันคือพื้นฐานของการเข้าถึงโลก DeFi เลยนะครับ คุณต้องมี MetaMask 1 แล้ว MetaMask ของคุณก็คือที่ที่เก็บ wallet หรือเก็บเหรียญของคุณเอาไว้นั่นเองนะครับ หลังจากที่คุณดาวน์โหลดเจ้า MetaMask เนี่ย คุณก็ต้องติดตั้ง BSC Network เข้าไปนั่นเองนะครับ ซึ่งการติดตั้งนี้สามารถทำได้ทั้งแบบ manual หรือว่าสามารถกดแล้วก็ Killswitch จะ add ให้คุณได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่คุณกด Connect Wallet เนี่ย คุณก็สามารถกด add BSC Network เข้าไปได้เลยนะครับ Killswitch เขาอำนวยความสะดวกถึงขั้นนั้นเลยเนาะอ่ะพอโบกด Connect Wallet ปุ๊บเนี่ย ไอแถบฟังก์ชันก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็หายไปเลยเห็นไหมครับ หลังจากนั้นสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือคุณลองมองหาคู่เหรียญที่คุณอยากจะฟาร์มนะครับ นั่นก็คือคุณอยากได้ผลตอบแทนเท่าไหร่อ่ะคุณก็ดูก่อน ซึ่งพอคุณเจอผลตอบแทนที่คุณต้องการแล้วเนี่ย คุณก็ต้องหันไปดูเหรียญนะครับ เพราะว่าเหรียญแต่ละเหรียญนั้นมันมีความเสี่ยงไม่เหมือนกันและไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็น research ที่คุณทุกคนนั้นต้องทำเองเลยนะฮะ โบสอนให้ไม่ได้นะครับอ่ะหลังจากที่คุณตัดสินใจแล้ว สมมุติว่าโบเนี่ยมองว่าเอ้ยโบอยากได้ผลตอบแทนปีละ 6.27%แล้วอยากจะใช้เจ้าเหรียญ stablecoin เนี่ยเป็นตัวฟาร์ม เพราะว่าจะไม่มีความเสี่ยงเรื่อง capital gain หรือว่า capital loss หรือว่า impermanent loss นั่นเองนะครับ โบก็เลยเลือกเลยนะฮะ เลือกตัวนี้เสร็จปุ๊บ กดตรงนี้ได้นะครับ deposit หรือว่า withdraw นะฮะ ถ้าคุณอยากจะฝากเงินคุณก็เลือกเป็น deposit นะครับ แล้วคุณก็กดตรงนี้นะฮะ เป็นเหรียญที่คุณอยากจะฝากเข้าไปนั่นเองนะครับ แทนที่คุณจะไปฝาก LP จากเว็บไซต์ Pancake Swap หรือว่าที่อื่นๆ ซึ่งคุณสามารถกดได้ตรงนี้นะครับ แบบไปทำเองเนี่ย คุณก็สามารถเลือกเหรียญเดียวที่คุณมี ใน wallet ได้เลยนะครับ อันนี้โบมีแค่ 50 BUSD เนาะ แต่โบอยากจะฟาร์มคู่เหรียญ USDT กับ BUSD เนี่ย โบก็จำเป็นที่จะต้องมี USDT ด้วย แต่โบไม่ต้องไปทำเองครับ โบกดตัวนี้ปุ๊บ โบมากด approve mixture ต่อเลยนะครับ หลังจากที่โบกดยืนยันเนี่ยจ่ายค่าแก๊สเสร็จปุ๊บ รอสักพักหนึ่งให้เจ้าบล็อกเชนเนี่ยทำธุรกรรมของเราให้เสร็จนะครับ ระหว่างที่คุณรอเนี่ย ถ้าคุณเป็นมือใหม่คุณก็สามารถสังเกตได้นะครับว่าโอเค Killswitch เขาคิด fee ตรงไหนบ้าง ซึ่งตัวทีมเองเนี่ยเขาก็โปร่งใสมากๆนะครับ มีการบอกหมดเลยว่าตอน deposit เนี่ยหรือตอนฝากเงินเขาจะไม่คิดค่าฝาก แต่ตอนคุณถอนเนี่ยเขาจะคิดค่าถอน 0.2%มีค่าดูแล 3%แล้ว capacity limit อยู่ที่ 30%นั่นเองนะครับ เดี๋ยวโบจะอธิบายไปทีละอย่างแล้วกันนะฮะสมมุติว่าโบลงไปเลยนะครับ 50 ดอลลาร์เนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะเอา 50 ดอลลาร์ของโบเนี่ยไปแปลงเป็น USDT หลังจากนั้นเนี่ยจะเอาทั้ง USDT และ BUSD เนี่ยไปฝากคู่ LP ใน Pancake Swap นั่นเองนะครับ โบกดโอเค deposit เลย ซึ่งตรงนี้เขาจะมีระบุให้เราด้วยนะครับว่า slippage จะเป็นเท่าไหร่ เขาจะมีบอกด้วยนะครับว่า slippage ประมาณ 1%เนาะ ความหมายก็คือ 50 BUSD ของเราเนี่ยอาจจะเจอ price impact จากการ swap เป็น USDT นั่นเองนะครับ แล้วมูลค่าที่เราจะได้รับกลับมาเนี่ยมันอาจจะหายไปนิดนึง ซึ่งเขาก็มีแจ้งไว้หมดเลยนะครับ อ่ะเราก็กด deposit เลยนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นั้นเองฮะ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ ว่ามันรวดเร็วมากแล้วก็ทันใจสุดๆนะครับ คุณไม่ต้องทำขั้นตอนอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ ตอนนี้ถ้าคุณมากดตรง withdraw เนี่ย คุณจะเห็นเลยนะครับว่าคุณมีการฝาก LP เข้าไปตรงนี้แล้วนะ ทุกคนสามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้นะครับ ตรงคำว่า your deposit นะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงคู่เหรียญที่เพื่อนๆฟาร์มนะครับ แล้วตรงนี้เขาก็จะระบุให้เราเห็นเลยครับว่าเนี่ยเรามียอดเงินฝากอยู่ตรงนี้ประมาณ 49.96 ดอลลาร์นะครับ ตีเป็น LP ก็ประมาณ 24.21 นะครับ แล้วพอเราเห็นอย่างนี้เนี่ยเราก็สบายใจได้แล้วครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผลตอบแทนที่เราจะได้จากการฟาร์มตรงนี้เนี่ย มันจะถูกทบต้นแบบ auto compound นั่นเองนะครับ แต่วิธีการทบต้น auto compound ของ Killswitch นั้นจะใช้รูปแบบ manual นั่นเองนะครับ ความหมายคือคุณไม่ต้องเป็นคนกดก็ได้นะ ใครจะเข้ามากดก็ได้นั่นเองนะครับ เป็นรูปแบบ revenue sharing อย่างหนึ่งที่เขาอนุญาตให้คนใน community เนี่ยได้มีส่วนร่วมกับแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวโบจะขอยกตัวอย่างเป็นคู่เหรียญตัวอื่นแล้วกันนะครับ อ่ะยกตัวอย่างเป็นเหรียญนี้นะครับ เจ้าคู่ Banana กับ BUSD นะครับ คุณจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยผลตอบแทนจากการฟาร์มคู่ Banana กับ BUSD เนี่ยมันขึ้นมาประมาณ 66.47 ดอลลาร์แล้วนะครับ จากทั้ง pool นะครับของทุกคนนะครับไม่ใช่ของเรานะ อันนี้คือยอดของทุกๆ คนใน pool เข้าใจใช่ไหมครับ แล้วผู้ที่มากด Compound ให้ทุกๆ คนเนี่ยเขาก็จะได้รับผลตอบแทนออกมาประมาณ 1.2% ของทั้ง pool นี้นะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมือใหม่เข้าใจว่าเฮ้ย 66.5 ดอลลาร์มันเยอะมาก พอกดไปปุ๊บไม่ได้กำไรนะฮะ เพราะว่าค่าแก๊สเนี่ยหรือว่าค่าทำธุรกรรมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 1.73 ดอลลาร์เลยนะครับ ก็ถามว่าสูงไหมมันก็สูงเนาะแปลว่าคุณสามารถที่จะวัดตรงนี้ได้เลยนะครับ earn เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.8 แล้วค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 1.73 เนี่ยกดไปก็ไม่คุ้มครับ บางคนเนี่ยเขาไม่ทราบเขาก็เลยกดเนาะ ตอนนี้ Killswitch เขาก็เลยปิดไปเลยครับ ไม่ให้กดนะฮะ จนกว่าคุณจะมีโอกาสได้กำไร เขาถึงจะให้คุณกดนะครับงอเป็นไงล่ะ น่ารักปะครับ น่ารักมากเลยเนาะ ตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับว่า One Click Stake มันทำงานยังไง คุณแค่มากดตรงนี้แล้วก็เลือกเหรียญที่คุณอยากจะฟาร์มในคู่เหรียญนี้นะครับ ถ้าหากว่าโบเนี่ยมีแค่ BUSD แล้วโบอยากจะฟาร์มคู่เหรียญนี้เนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับ โบก็กดเป็น BUSD เลยแล้วเขาก็สามารถที่จะเอา BUSD ของเราเนี่ยไปแตกเป็นเหรียญ KREI กับ BNB ให้เราได้เลยนะครับ สะดวกมากเลยนะฮะ ทุกคนคงเห็นภาพกันเลยใช่ไหมครับ แล้วก็มีระบบ Auto Compound อีกสะดวกขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับ และที่สำคัญก็คือเขามี Deposit Mixture ด้วยนะครับ ถ้าจะให้พูดถึง Mixture เนี่ย เดี๋ยวโบจะเปิดกลับมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ Features Mixture นั่นเองนะครับ ความหมายก็คือว่าในโลกคริปโตเนี่ย ทุกครั้งที่มีการยิงธุรกรรมเข้าไปในบล็อกเชนเนี่ย บางครั้งจะมีบอทเนี่ยเขาจะเข้าไปซื้อตัดหน้าเราแบบแป๊บหนึ่งเลย แล้วเขาก็จะเทขายเราทำกำไรแบบแค่ 0.01%แต่ว่าถ้าได้เป็นร้อยเป็นพัน transaction ต่อวันอ่ะ มันเยอะมากเลยนะครับ ก็ลองนึกภาพตรงนั้นดูแล้ว Killswitch เขาก็แก้ปัญหานี้ โดยที่เขาเนี่ยเพิ่มฟีเจอร์เจ้า Mixture นี้เข้ามานั่นเองนะครับ โดยฟีเจอร์ Mixture เนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้โอกาสเกิดพวก Sandwich Bot นั้นนะน้อยลงไปหรือว่ากำจัดไปเลยนั่นเองนะครับ อันนี้โบยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเขาช่วยได้ขนาดไหนเนาะ แต่ก็คือช่วยได้นั่นแหละครับไทโบพูดง่ายๆก็คือว่าเนี่ยคุณจะเห็นว่าเงินโบตอนแรก 50 ดอลลาร์ถูกต้องไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีการทำ mixture อะไรให้เนี่ยไม่แน่เนี่ยเงินมันก็จะเหลือแค่ 49.5 ก็เป็นได้นะครับ หรือ 49.7 แต่เพื่อนๆจะเห็นว่ามันขึ้นไปอยู่ที่ 49.9 นั่นเองนะครับ นั่นคือพลังของเจ้าบอทแซนด์วิชนะฮะ มันรุนแรงมากครับ มันเก็บคนละ 2 เซน 3 เซน แต่แบบเก็บได้วันหนึ่งเป็นหมื่นคนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ และนี่ก็คือพลังของ Mixture Swap เหมือนกันนะครับ ทำให้เพื่อนๆไม่โดนเอาเปรียบนะครับ ทำให้โลกนี้มัน decentralized อย่างแท้จริงนะฮะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นคอนเซปที่น่าสนใจมากๆ โบชื่นชอบตรงนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น AMM หรือว่า DEX ตัวไหนเนี่ยก็ยังเจอปัญหานี้อยู่ ซึ่งถ้าใครแก้ได้หรือว่าใครทำให้มัน efficient ได้เนี่ยไม่แน่ก็อาจจะมีโอกาสพุ่งไปได้ไกลเหมือนกันนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาต่อที่หนึ่งฟีเจอร์นะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์ของ Kill Position นั่นเองครับ Kill Position นั้นจะเป็นการที่คุณสามารถถอนเงินของคุณออกมาโดยที่ทำได้ภายใน 1 คลิกอีกเช่นเคยครับ ใช่เลยครับ เพราะว่าการที่คุณจะสามารถถอนเงินได้เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบเลยเนาะ การที่คุณเอาเงินเข้าไปฝาก liquidity เนี่ยคุณก็ต้องแตกเงินเป็น 2 ฝั่ง แล้วคุณก็ต้องเอาเงินทั้ง 2 ฝั่งไปฝาก LP เอา LP มา stake ต่อ เช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณจะถอน คุณก็ต้องถอนเหรียญ LP จากการ stake นะครับ แล้วคุณก็ต้องเอาเหรียญ LP เนี่ยไปแตกออกจาก liquidity pool จาก router ที่คุณฝากมานะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ก็คือ Pancake Swap นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องไปทำอย่างนี้เนี่ยมีเหรียญ LP ต้องมาแตกออกมาอีก พอแตกออกมาปุ๊บเนี่ย ก็ได้เป็นเหรียญ USDT กับ BUSD อีกถ้าคุณอยากจะมีเหรียญเดียวคุณก็ต้องไป swap เหรียญ USDT เป็น BUSD อีกฟังแล้วมันดูยุ่งยาก ฟังแล้วมันวุ่นวายถูกต้องไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ง่ายๆเลยฮะ คุณดูตรงนี้นะครับ เขาเขียนว่าเราเนี่ยมีเหรียญ LP ของคู่เหรียญ USDT กับ BUSD อยู่ประมาณ 24 เหรียญถูกต้องไหมครับ แล้วถ้าหากว่าโบอยากจะถอนเหรียญพวกนี้ออกมาหมดเลย โบก็ทำได้ครับ และที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากเราไม่กดอะไรเลยเนี่ย มันจะถอนออกมาเป็น LP แล้วเราก็ต้องไปแตกเองนะ แต่ถ้าคุณมากดตรงนี้เนี่ย มากดเป็นโทเก้นแล้วคุณก็มากดเลือกว่า เอ้ย อยากจะถอนออกมาเป็น BNB อ่ะ ก็ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวโบขอเสริมนิดนึงนะครับ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังฟาร์มเป็นคู่ USDT กับ BUSD อยู่ แล้วต้องการจะถอนออกมาไปฟาร์มคู่ LP ตัวอื่นเนี่ย เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องแตก LP ออกมาเป็นเหรียญธรรมดาก็ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถแตก LP ตัวปัจจุบันเนี่ยไปเป็น LP ตัวอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ เช่นถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังฟาร์มคู่เหรียญ USDT กับ BUSD อยู่เนี่ย แล้วอยากจะเปลี่ยนไปฟาร์มเป็นเจ้าเค้ก BNB LP ตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถกดถอนออกมาเป็นเหรียญ LP คู่เค้กกับ BNB ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วพอเพื่อนๆกดถอนออกมา 100%แล้วเนี่ย เหรียญ LP ก็จะเข้า wallet ครับ แล้วทุกคนก็สามารถมาตรงเค้ก BNB แล้วมากด deposit LP เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป swap เองหลายรอบนะครับ และในอนาคตเนี่ย Killswitch เขาก็วางแผนที่จะทำให้เราสามารถ migrate หรือว่าโยกย้าย LP จากฟาร์มคู่หนึ่งไปเป็นฟาร์มอีกคู่หนึ่งได้เลยนะครับ แบบว่าไม่จำเป็นต้องเสียค่า withdrawal fees เลยนะครับ ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับ user บนแพลตฟอร์มมาก ๆ เลยเนาะ เช่นถ้าหากว่าคุณแบบวันไหนติดๆเนี่ยไม่อยากฟาร์ม stable และอยากจะไปฟาร์มคู่ Ada กับ BNB เนี่ย คุณก็สามารถกดย้ายฟาร์มได้เลยนะครับ แล้วเขาจะทำ process ทุกอย่างแตก LP ออกมาไปซื้อเป็นเหรียญ Ada BNB ผูก LP ยัด liquidity pool เอามา stake ให้ทุกอย่างเลยครับ ในคลิกเดียวนะฮะ โอ้โห ฟังแล้วน่ากาวใช่ไหมครับ นี่เลยฮะ เขาจะอธิบายให้คุณเห็นหมดว่าช่องทางการถอนเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวโบจะอธิบายให้คุณเห็นเลยนะครับ เขาจะเอาเหรียญ LP คู่ USDT กับ BUSD เนี่ยไปแตกออกมาเป็น USDT กับ BUSD นะครับ แล้วเขาก็จะ swap เหรียญ USDT ไปเป็น BUSD หมดเลย แล้วเขาก็จะ swap เหรียญ BUSD ไปเป็น BNB ให้เราหมดเลยนะครับ ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นภายในคลิกเดียวครับ ใช่ครับ เราทำแค่คลิกเดียวเลยนะฮะ เราจะได้เหรียญ BNB กลับมาเลยนะครับ ถามว่าเจ๋งไหม คิดดูดิ โคตรสบายอะ่ะ และถ้าหากคุณอยากจะเริ่มต้นเนี่ย สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือกด approve mixture ตรงนี้นะครับ โอเค พอคุณถอนเนี่ย คุณก็จะเจอค่า withdrawal fee ประมาณ 0.2%จากเงินของคุณทั้งหมดนะครับ ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะอยู่นะ ต้องคำนวณยอดดีๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณถือเหรียญ Killswitch ไว้ใน wallet ของคุณประมาณ 1,500 Killswitch เนี่ย ค่า withdrawal fees จะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ ถามว่าเจ๋งไหม <laughs> แน่นอนครับเจ๋ง หลังจากที่คุณ approve เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็กด withdraw อีกรอบได้เลยนะครับ ทุกคนก็ดูดีๆนะครับ ว่าอยากจะถอนออกมาเป็นเหรียญอะไรนะฮะ ถ้าหากว่าอยากจะเป็นเหรียญอื่น คุณก็กดแก้เลยเนี่ยอ่ะโบกดเป็น BUSD ซึ่งพอโบกดออกมาเป็น BUSD เนี่ยเขาก็ระบุนะครับว่าเราจะได้เหรียญ BUSD ออกมาประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะฮะ ก็ลองส่องดูดีๆนะครับ แล้วก็กดเลือกได้เลยนะฮะว่าคุณอยากจะถอน LP ออกมาทั้งหมดเลยหรือเปล่า หรืออยากจะถอน 50%อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่คุณเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวโบจะกดเป็น 100%ไปเลยนะครับ แล้วกด withdraw นะฮะ โอเคครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การถอนครั้งนี้เนี่ยมี transaction เกิดขึ้นเยอะมากเลยนะฮะ แต่นั่นก็เพราะว่าเขาทำการ mixture swap ทำการถอนนู่นนี่นั่นให้เราเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือคลิกครั้งเดียวแค่นั้นเอง เวอร์ปะโคตรง่ายอ่ะ <laughs> ง่ายปะครับ ง่ายมากเลยนะ คุณจะเห็นได้เลยนะว่าวิธีการใช้งานเจ้า Killswitch เนี่ยมันอำนวยความสะดวกในการฟาร์มได้เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งจริงๆ แล้วฟีเจอร์พวกนี้เนี่ย ถ้าหากว่า Killswitch ไป integrate กับแพลตฟอร์มใหญ่ๆ เนี่ยโบคิดว่าน่าจะมีโอกาสเติบโตสูงมากเลยนะครับ เพราะว่า decentralized exchange สมัยนี้เนี่ย หรือว่าแพลตฟอร์ม AMM ต่างๆ เนี่ยยังเจอปัญหาเกี่ยวกับการที่ต้องใช้งานหลายขั้นตอนแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่ง Killswitch เนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาได้ตรงจุดมาก ๆ เลยนะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้หรือว่าอยากจะทดลองเปิดใจเนี่ย ก็ลองมาใช้ดูก็ได้นะฮะ นิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าไอที่โบมาทำคลิปวิดรีวิวหรือว่าสอนคนใช้งานเนี่ย มันเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ให้ความรู้จริง ๆ นะครับ โอเคครับ งั้นฟีเจอร์การฟาร์มที่ยังใช้งานได้ตอนนี้เนี่ยก็หมดแล้วนะครับ จริง ๆ แล้วในอนาคตเนี่ยจะมีฟีเจอร์ take profit กับ stop loss อยู่นะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าระบบ take profit กับ stop loss เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อที่คุณเนี่ยไปเทรดอยู่บน exchange นั่นเองนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาคุณอยากจะเข้ามาฟาร์มคู่เค้ก BNB ที่ว่าได้ผลตอบแทนต่อปีถึงประมาณ 46.27%เนี่ย คุณก็คงไม่อยากให้เงินต้นมันมูลค่าหดลงถึงจุดหนึ่งถูกต้องไหมครับ หรือว่าเฮ้ยถ้าเกิดมูลค่ามันขึ้นไปถึงจุดหนึ่งคุณอยากจะ take profit ขายออกมาหมดเลย ก็ยังทำไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ แต่ Killswitch เนี่ยเขาจะทำให้มีฟีเจอร์แบบนั้นเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เช่น ถ้าหากคุณฟาร์มอยู่คุณก็เก็งกำไรไปเลย เฮ้ย เหรียญเค้กมีโอกาสโตเท่านี้อีก100% BNB มีโอกาสโตอีกประมาณ 50%ถ้าเราเอามาฟาร์มเนี่ย ลองคำนวณ Capital Gain แล้วจะประมาณเท่านี้บวกกับ APR ที่จะได้เนี่ย เฮ้ย มันมีโอกาส outperform การถือเหรียญเฉยๆ หรือเปล่า เพราะว่าเหรียญมันไม่ได้เติบโตเร็วภายในระยะเวลาสั้นๆ ฟาร์มไปสักพักหนึ่งจะได้ผลตอบแทนเยอะกว่า แล้วถ้าเหรียญมันขึ้นอีกเราก็อยาก take profit พูดแล้วงงใช่ไหมครับ แน่นอนครับบางคนงงแต่บางคนก็ get ใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณสามารถตั้งได้ครับ เมื่อมูลค่า LP ไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย คุณจะอนุญาตให้ Killswitch เนี่ยทำการ take profit ให้คุณ หรือว่าเมื่อมูลค่า LP เนี่ยหล่นลงไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย คุณจะอนุญาตให้ Killswitch เนี่ยทำการ cut loss ออกมานั่นเองนะครับ ถามว่าน่าสนใจไหม คุณก็ลองนึกดูนะฮะ เมื่อคุณทำการ yield farm ไปเรื่อยๆ นอนรับเงินรายวันจากผลตอบแทนอย่างนี้มีการ auto compound โน่นนี่นั่น แล้วพอมูลค่าเงินมันหล่นไปถึงจุดหนึ่งแบบว่าเฮ้ยคุณมองว่าเฮ้ยตรงนี้คือจุดอันตรายอ่ะเขาจะตัดหรือว่าถอนเงินคุณออกมาเป็นเหรียญต่างๆ ที่คุณต้องการให้โดยอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับ โอ้โห ฟังแล้วเหมือนวิธีเสือนอนกินเนี่ยมันเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วนะฮะ แต่ทุกอย่างมันยังมีความเสี่ยงนั่นเองนะครับ และณปัจจุบันเนี่ย Killswitch ก็มียอดเงินฝากในแพลตฟอร์มเขาสูงถึงประมาณ 5 ล้านกว่าดอลลาร์เลย หรือประมาณ 160-170 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ และในอนาคตก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเช่นกันหากแพลตฟอร์มนั้นสามารถทำ performance ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ เพราะเราจะเห็นได้ว่า utility ต่างๆ หรือวิธีการใช้งานแพลตฟอร์มนั้น มันมีความ unique กว่าแพลตฟอร์มอื่นอยู่อีกเยอะเลย แล้วก็มีฟังก์ชันหลายอย่างที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานอีกเยอะเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่มีฟีเจอร์แบบ under the radar เลยก็ว่าได้นะครับ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีความ unique มากกว่าแพลตฟอร์มหลาย ๆ ตัวที่อยู่ในโลก DeFi นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ฟาร์ม Auto Compound ทั่วไปเฉย ๆ นะฮะ แต่มีฟีเจอร์ที่อำนวยความสะดวกให้คุณสามารถคลิกเดียวฟาร์ม คลิกเดียวถอน มีการหลบ bot sandwich ให้ด้วยนั่นเอง ในอนาคตจะมี stop loss และ take profit ให้กับเงินทุนของคุณที่ฟาร์มอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิว Killswitch วันนี้นะฮะ หากใครมีคำถามอะไรก็สามารถเข้ามาสอบถามโบโบได้เลย หรือเข้ามาพูดคุยกันในห้อง Telegram กันก็ได้นะครับ อย่าลืมไปติดตาม Killswitch ในห้อง Telegram ของเขาด้วยนะครับ เพราะว่าแอดมินเขาก็ขยันตอบเช่นกันนะฮะ อ๋อ ลืมพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ย Killswitch มันดูแบบมืดไปอะไรอย่างงี้ก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ โอ้โห แสบตาสุดๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยชอบความโจ๊ะๆหน่อยก็สามารถกดเป็นดิสโก้แล้วก็อารมณ์จุ่มโจ๊ะตรงนี้ได้นะฮะ เล่นแล้วก็ตาบอดนะครับ รีบปิดดีกว่า โอเคครับ พอเหอะฮะ งั้นเดี๋ยววันนี้โบ้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ